สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะ ขับแท็กซี่นั่งแท็กซี่ชมเมืองนะครับจาก เนี่ยฮะคูเมืองแถวๆสนามหลวงแถวๆคลองหลอดเนี่ยฮะ ออกเส้น ไปสามยอดใช่ไหมครับ อันนี้เขาเรียกเส้นอะไร
อันนี้
สะพานมอญเหรอ
เจริญกรุง
อ่าเจริญกรุง
ถนนเจริญกรุง
บ้านหม้ออะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ เจริญกรุง สี่แยกสี่กักพญาศรี
ใช่สีกักพญาศรี
ถนนเจริญกรุงเข้าแยกเฉลิมกรุง
บรรยากาศวันหยุดนะครับขอคุณผู้ชมลองดูนะครับนี่เข้าสู่ถนนเจริญกรุงหนึ่งนะ ซอยเจริญกรุงหนึ่งแล้ว สี่แยกข้างหน้าก็เป็นสี่แยกเฉลิมกรุงนะครับ ไปกันต่อครับ ถนนตรีทองฮะ เลี้ยวซ้ายก็น่าจะออกถนน ไอ้บรรทัดทองไอ้ วัดสุทัศน์ไหม
ใช่ใช่วัดสุทัศน์
อ่าเลี้ยวซ้ายไปวัดสุทัศน์ได้ครับ
เสาชิงช้า
เสาชิงช้าประมาณนี้นะ นะฮะ วัดสุดแล้ววัดสุทัศน์อยู่ด้านหน้า พาคุณผู้ชมชมบรรยากาศนะถือว่าชมบรรยากาศ นั่งรถชมเมืองนะครับวันวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ บรรยากาศกรุงเทพนะครับให้คนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดที่ ไม่ได้เข้ามาในกรุงเทพนะดูว่าบรรยากาศข้างทาง จะเป็นยังไงครับ คุณผู้ชมลองดูครับ ส่วนคนที่อยู่กรุงเทพก็ เห็นประจำก็ไม่เป็นไรครับ หรือว่าคนต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยได้เข้ามาก็ จะได้ชมบรรยากาศครับ เก็บบรรยากาศมาฝาก ครับ ผมจะเดินทางไป สถานีบางซื่อนะครับ จาก เมื่อกี้ขึ้นรถจาก
ของตลาด
ท่าเรือปากคลองตลาดครับ ท่าเรือราชินี ข้างหน้าคุณผู้ชมก็จะเป็นนะครับ เสาชิงช้า
ซ้ายมือก็เป็น ศาลาว่าการกทม
ครับผมนะฮะ
เดิม
คุณน้าแท็กซี่เขา
และปัจจุบันนี้
บอกนี่ครับ ศาลากรุงเทพมหานครนะครับปัจจุบัน
<laughs> ยังใช้งานอยู่
เราก็จะตรงไปทางประตูผีครับ แถวประตูผีแถวร้านตีไฟนะฮะ ไปต่อครับข้างหน้าก็เนี่ย บริเวณนี้จะมีขายพวกเครื่องสุขภัณฑ์เยอะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้วัดสุทัศน์นะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกประตูผี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แยกประตูผี
ถนนมหาชัย ข้างหน้าก็เรียกถนนมหาชัย
เดี๋ยวขวาก็จะไปสามยอดเนาะเดี๋ยวซ้ายออกลาดดำเนิน
แยกสำราญราษฎร์
เนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกแยกสำราญราษฎร์
ลาดลาด ถ้าภาษาเป็นทางการเนาะ
เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็น patthai ประตูผี
เนี่ย ซอยสำราญราษฎร์
ทิพย์สมัย patthai ประตูผี
อ่า นี่ก็เป็นเขากั้นนะครับเขาก่อสร้าง ทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ดินนะครับ
หรือออกราชดำเนิน
ด้านหน้าคุณผู้ชมก็ จะเป็น เขาเรียกว่าวัด ราชราชนัดดา
วัด ราชนัดดา
วัดราชนัดดา
เป็นถนนราชดำเนิน
มาเป็นราชดำเนิน
ป้อมมหาการ
พระมหาการแล้วก็สะพานผ่านฟ้า หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ นี่ นะฮะรถไฟฟ้าสายสีม่วงจากบัวลำพูก็จะมานี่นะฮะออกทะลุนี่เลย ทะลุมาสะพานผ่านฟ้านะฮะ เข้าไปตัดกับ รถไฟฟ้าสายสี ใต้ดินอ่ะ เอ็ม อาร์ ที ฮะที่ถนน ที่สถานีสามยอดครับ
จบงานเรียบร้อยตกค้างก่อสร้างมสอง
อันนี้ถนนลูกหลวงใช่ไหม
นครสวรรค์
นครสวรรค์อ๋อ อ๋อไอ้หลานหลวงอยู่ทางโน้น
เราอยู่นี่คือถนนนครสวรรค์
ถนนหลานหลวงเขารื้อต้นไม้ออกหมดเลยนะ ไอ้เขาสร้างทางรถไฟใต้ดิน
ใช่
เมื่อวานผมมาเขารื้อแต่ว่าไอ้ตรงที่ริมทางนี่ยังยังไม่รื้อแต่ว่าจากแยกนี้เข้าไปอะแยก แยกนี้ไปหาถนนมหานาคแยกมหานาค ไปกันต่อครับ ด้านขวามือคุณผู้ชมมันจะเป็นตลาด นางเลิ้งนะ
ใช่ตลาดนั้นแล้ว
เป็นตลาดเก่านางเลิ้งนะครับ ของกินเยอะๆครับ แถวนี้ก็นางเลิ้งแล้วนะครับ นะฮะ นางเลิ้ง แยกข้างหน้าแยกเทวกรรม คุณน้าเลี้ยวตรงนู้นไปเลี้ยวซ้ายนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไปทางนู้นเพราะว่าเดี๋ยวมันติดตรง
รู้รู้ไปไม่ได้
อ่า
เพราะมันปิดแยกราชเทวีมันปิดสะพาน
ครับ
อ้อมไปนี้เราก็ไปเลาะ เข้าพระรามห้าอย่างเดียวยิงยาวเลยทีนี้
ครับ
นครสวรรค์เลี้ยวซ้ายเข้าพิษณุโลก
ออกเรียบเลย
ตรงไปก็สนามม้านางเลิ้งเก่า
นะ
เดี๋ยวนี้เป็นพิพิธภัณฑ์รอเก้า
นี่ครับ พิพิธภัณฑ์รเก้า
ยังสร้างไม่เสร็จ
นี่นะสนามม้าเก่านะครับ เดี๋ยวขวาก็ไปประตูน้ำไปเพชรบุรีครับนี่ถนนพิษณุโลก ด้านหน้าคุณผู้ชมก็ทำเนียบรัฐบาลอยู่ซ้ายมือครับทำเนียบรัฐบาล ข้างๆก็จะมีประท้วงอยู่ครับไม่เอาคาสิโนไม่เอาคาสิโนนะ
กลุ่มผู้ชุมนุม
กลุ่มผู้ชุมนุมประจำมาขาประจำ
ขาประจำ
<laughs> ไม่มีอะไรครับขาประจำ
พนันออนไลน์คาสิโน และคาสิโน
เก็บบรรยากาศค่ำๆมาฝากคุณผู้ชมครับนี้ ขาประจำครับกองทัพธรรม กองทัพธรรม ข้างหน้าครับ เป็นทำเนียบรัฐบาลนะครับ เลี้ยวขวานี่เข้าถนนพระรามที่ห้าครับ ถือว่าชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะสนามม้านางเลิ้งก็ทำเป็น สวนสาธารณะพิพิธภัณฑ์ ในหลวงรเก้าครับ ฝั่งด้านซ้ายคุณผู้ชมก็จะเป็น
วัดเบญ
วัดเบญนะวัดเบญ ต้นไม้เยอะมองไม่เห็นครับ วัดเบญ เดี๋ยวตรงนี้นี่ เนี่ยวัดเบญนะครับวัดเบญ อืมมีนางรำด้วยแก้บน นี่ครับ เดินทางต่อครับ แยกวัดเบญนะครับ แยกวัดเบญฝั่งขวาคุณผู้ชมก็จะเป็นวังสวนจิตรลดา สวนจิตรลดาอยู่ขวามือ นี่เป็นถนนพระรามที่ห้านะครับ
ซ้ายมือเราเดิมก็เป็นเขาดิน
ครับผม ซ้ายมือก็เป็น เดิมเป็นเขาดินครับปัจจุบันก็จะสร้างเป็น
ที่พัก
โรงพยาบาล
ที่พักราชบริพาร
อ่าโรงพยาบาลแล้วก็ที่พักราชบริพารนะครับ นะ พูดถูกป่ะ ที่พักราชบริพารแล้วก็เป็นโรงพยาบาลด้วย
โรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลสำหรับข้าราชการในพระองค์ นะฮะเขาดิน กำลังก่อสร้าง อยู่นะครับทางนี้ เจอแยก ครับ ทางนั้นก็จะเป็นโรงเรียนราชปรารภ ไปกันต่อครับ แยกราชวิถี ซ้ายมือคุณผู้ชมก็จะเป็นโรงเรียนวชิราวุธนะครับ โรงเรียนวชิราวุธ วิทยาวิทยาลัย นี่ก็คลองเปรมประชากรนะครับ ไปกันต่อครับมาถึงถนนอ่าเขาเรียกว่าอะไร แยกราชวัฒน์
พระรามห้า นี่นครชัยศรี
อ่า
อันนี้พระรามห้า
ยังอยู่พระรามห้าอยู่นะครับ อยู่พระรามห้าซ้ายมือก็เป็นคลองเปรมประชากรนะนู่นนะ ยาวจนถึงนู่นนะ ชิงลาก คลองเปรมนี่ใช่ไหม <laughs> ต่อจากนั้นไม่รู้ครับ รู้นั้นได้เป็นมาจากเชียงรากครับคลองเปรมประชากรเนี่ย แยกข้างหน้าก็เป็นแยกเกษโกมลนะครับ ไปกันต่อนะครับ ถึงช่วงนี้ก็จะเป็น ทหารนะเขตทหารเยอะครับ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึง สถานีบางซื่อครับ ไปกันต่อนะครับ ถนนละนองหนึ่ง ปั๊มตรงนี้ก็เลิกไปแล้วเนาะ ปั๊มตรงนี้ก็เลิกไปแล้ว
ยึดคืนเป็นเขตทหารหมด ก่อนพวกร้านอาหารขายกับข้าวกับอะไรอยู่ตรงนี้ก็เลิกหมด
ใช่ สี่แยกกันหน้าซ้ายมือก็ไปแยกเกียรติกายหรือว่า ไป
แยกสะพานแดง
รัฐสภา
แยกสะพานแดง
เขาเรียกว่าแยกสะพานแดงครับข้างหน้า ขวามือก็ไปสะพานควายครับ ไปกันต่อนะครับ แยกสะพานแดงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาออกไปทางสะพานดำ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้าครับ เลี้ยวขวานี่ครับ ไป ถนนพระรามที่หก แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งก็ถึงแล้วครับ ทางซ้ายคุณผู้ชมก็จะเป็นคลองประปานะครับ เดี๋ยวลอดสะพานดำตรงนี้ครับ ข้างบนก็เป็นทางรถไฟรถไฟนะครับรถไฟ นี่ครับ เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เข้าถนนพระรามที่หก ข้างบนก็เป็นทางด่วนครับ นะฮะ เลี้ยวซ้ายนู่นครับ ข้างหน้าคุณผู้ชมก็จะเป็นบางซื่อครับถนนกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ไปทางนี้ก็ตรงไปก็ไปจตุจักรครับ จตุจักรไปหมอชิดครับ แต่เราไม่ไปครับเราจะไปแค่ สถานีกลางบางซื่อนี่แหละครับ เดี๋ยวก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสถานี กลางบางซื่อนะครับ นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงต่อครับ นี่ครับ ลงไปก็ไปจตุจักรไปหมอชิดนี่แหละเข้าสถานีครับ ถึงแล้วนะครับสถานีกลางบางซื่อนะครับ จากท่าเรือราชินีถึงสถานีกลางบางซื่อนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ